สวัสดีครับ พบกับช่องสาระดีมีความรู้นะครับ สู่วิถีไทยนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงประวัติวันวิสาขบูชานะครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ของคนไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ องค์การยูเนสโกนะครับหรือ UN นะครับ ได้ให้การรับรอง แล้วก็ยกย่องนะครับให้เป็นมรดกโลกนะครับ ประเภทมรดกวัฒนธรรม นะครับ นี่คือความสำคัญของวันวิสาขบูชา นะครับ วันวิสาขบูชาแปลว่าการบูชา วันเพ็ญเดือน6นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับวันประสูติของ พุทธเจ้าก็คือ วันวิสาขบูชานี่แหละนะครับ ขึ้น15 ค่ำเดือน6นะครับ ซึ่งมันก็เป็นวันหยุดราชการของไทยด้วย นะครับดังนั้นนะครับ ศาสดาของพุทธศาสนา คือพุทธเจ้า นะครับ และตัวแทนของพุทธเจ้าก็คือพระสงฆ์ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ สถานที่ใดหมู่บ้านแห่งไหนนะครับ ทุกตำบลในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีวัด นะครับจะมีพระสงฆ์จำวัดอยู่ นะครับ คนไทยทุกคนทุกภาคนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ทำบุญ นะครับดังนั้นกิจกรรมของวันวิสาขบูชานะครับ ก็จะมีการหนึ่งการทำบุญตักบาตร 2นะครับการเข้าวัดฟังธรรม นะครับ3การรักษาศีลนะครับ4แล้วก็การเวียนเทียนรอบโบสถ์ นะครับ และวันวิสาขบูชานี้เป็นวันที่มี3ปรากฏการณ์ ที่ นะครับที่คนทั่วโลกให้การยอมรับนะครับ โดยเฉพาะองค์การ UN หรือยูเนสโกนะครับ1วันวิสาขบูชาเป็นวัน ประสูติของพุทธเจ้า นะครับในวันนี้2วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะครับ3วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ในวันนี้วันเดียวกัน นะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ องค์การระดับโลกยังให้การยอมรับนะครับ ถือว่าเป็นมรดกโลกประเภทมรดกวัฒนธรรม นะครับในส่วนของประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้านะครับแหล่งกำเนิดพุทธศาสนาเราอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับชมพูทวีปนะครับ พระพุทธเจ้าของเราครับทรงประสูตินะครับอยู่ที่ พระราชอุทยานลุมพินีวันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงกบิลพัส นะครับกับ เทวทัตหะนะครับ ซึ่งตอนนี้นะอยู่ประเทศพื้นที่นะครับจะเป็นอยู่ประเทศเนปาลนะครับ แต่ความเข้าใจคือ พุทธศาสนาเราจะมีแหล่งกำเนิดที่อินเดียเนาะนะครับเป็นชมพูทวีปตัวนี้ที่เราคุ้นเคยมานะครับ แล้วก็ นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยครับทรง ตรัสรู้นะครับพระชนมายุ35 พรรษา หลังจากออกผนวดได้6 ปีนะครับ พระเจ้าสิทธัตถะนี่ก็ตรัสรู้ นะครับ พระชนมายุ35 พรรษา และหลังจากนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพาน นะครับ ใน พระชนมายุ80 พรรษา นะครับปรินิพพาน80 พรรษาดังนั้นนะครับ คนไทยเรานะครับ ซึ่งเป็นศาสนาพุทธ แล้วก็ศาสนาพุทธทั่วโลกเนี่ย นะครับ จึงให้ความสำคัญ โดยเฉพาะคนไทยนะครับจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันประเพณีต่างๆทางศาสนามาก นะครับและความเชื่อต่างๆนะครับเป็นการเข้าวัดฟังธรรมนะครับแล้วก็ปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาว ตัวนี้นะครับดังนั้นเราก็ ควรที่จะสืบทอดวัฒนธรรม นะครับเพื่อเป็น ให้ลูกหลานได้ รู้แล้วก็สืบทอดต่อไปในอนาคต นะครับ พระพุทธเจ้านะครับทรงตรัสรู้นี่นะครับ35 พรรษานี่ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นโพถ้าภาษาบ้านเรานะครับเป็นต้นโพต้นไทร ซึ่งเราจะเห็นได้ตามที่วัดนะครับว่าแต่ละวัดแต่ละแห่งนั้นจะมีต้นโพต้นไทร และเวลาเราเห็นภาพวาดตามผนังวัดหรือโบสถ์ต่างๆเนี่ยครับจะมีต้นโพอยู่ด้านหลังของพระพุทธเจ้า นะครับแล้วก็จะมีสาวกเป็นพระสงฆ์นั่งล้อมรอบนะครับแล้วก็มี สิงสาราสัตว์นะครับที่ อยู่ละแวกนั้นนะครับตามที่เราเห็นในโบสถ์นะครับ ภาพวาดต่างๆนะครับดังนั้นนะครับก็ขอเชิญชวนคนไทย นะครับทุกคนนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ วันวิสาขบูชานะครับเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรานะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทำบุญตักบาตรแล้วก็รักษาศีล นะครับแล้วก็ ฟังเทศน์นะครับ เวียนเทียน นะครับตามความเชื่อแล้วก็ได้ปฏิบัติมาอย่าง ตามวิถีโบราณของเรา นะครับ นะครับวัดนะครับ แต่ละที่แต่ละแห่งนะครับ ก็จะมีการประดับ หรือมีการ วาดภาพเขียนผนังนี่ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วแต่ความเชื่อและ คนพื้นที่นั้นๆนะครับจะจินตนาการได้ว่า พระพุทธเจ้า นะครับ ทรง อยู่ที่ใดอยู่แห่งไหนนะครับ บางที่ก็จะวาดภาพอยู่หน้าถ้ำ บางที่ก็อาจจะวาดภาพ อยู่ ป่าหรือบางที่ก็วาดอยู่ที่ เป็นวัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ความเชื่อของ คนโบราณ ที่จะจินตนาการออกมาเป็นภาพเขียนและภาพวาด นะครับแล้วก็เป็นรูปปั้น นะครับเป็นตัวแทนของพุทธศาสนา นะครับ ดังนั้นครับแต่วัดแต่ละแห่งนั้นครับเราจะเห็นว่า จะมี พุทธรูปที่หรือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับ บางที่ก็จะเป็นองค์ใหญ่ นะครับ เป็นพระองค์ใหญ่ หลายปางครับมีปาง ยืนก็มีนะครับ ปางนอนก็มี นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อหรือจะเอาประวัติส่วนไหนมาทำก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อทางศาสนานะครับของเรา นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ เข้าวัดฟังธรรมทำบุญนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ฝากกดติดตามช่องวิทย์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ